ท่านผู้ชมมาดูเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะเป็นรอบใหม่ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ย Chanthaburi ของเราก็ถือว่าเป็นการ kick off เลยนะคะวันแรกเลยค่ะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่วันนี้เนี่ยประชาชนก็ทยอยมาลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็จะมีการจัดจุดให้ลงทะเบียนเนี่ยรองรับให้ครอบคลุมทั้งสิบอำเภอของจังหวัดเราค่ะ โดยวันนี้ที่ห้องโถงศาลากลางจังหวัด Chanthaburi ทางสำนักงานคลังจังหวัด Chanthaburi ร่วมกับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ รวมถึงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่วันนี้เนี่ยมีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะมาอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่วันนี้เดินทางมาลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือบัตรคนจนเนี่ยบัตรรอบใหม่เนี่ยนะคะ โดยวันนี้ท่านผู้ว่าสุธีทองแย้มค่ะท่านมาเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่พร้อมกับอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยนะคะ โดยจากข้อมูลที่ผ่านมาของจังหวัด Chanthaburi นะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อมูลอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ คนนะคะ ซึ่งถ้านับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือยังคงมีประชาชนที่ตกหล่นนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถเข้าถึงโครงการนี้ได้ประกอบกับมีปัจจัยที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยเนี่ยนะคะทำให้ข้อมูลตอนนี้เนี่ยสำหรับเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์มีหลักมีเข้าเกณฑ์ความเข้าข่ายของการเข้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ข้อมูลมันก็เปลี่ยนไปดังนั้นก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่มาอัปเดตกันใหม่เนี่ยนะคะเพื่อที่จะได้รับข้อมูลของผู้ที่เดือดร้อนผู้ที่มีรายได้น้อยเป็นข้อมูลที่แท้จริงของจังหวัดเราก็เลยต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่ในปีนี้ โดยทั้งนี้เนี่ย ประชาชนที่เคยลงทะเบียนแล้วในรอบที่ผ่านมานะคะหรือใครท่านใดที่ ไม่เคยลงทะเบียน ตอนนี้เนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ทุกคนเลยนะคะโดยการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งนี้เนี่ยจะใช้หลักการลงทะเบียนเป็นรายบุคคลแล้วก็จะตรวจสอบทั้งแบบรายบุคคลและครอบครัวค่ะตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดเลยนะคะ โดยจะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่ ห้า กันยายนก็คือวันนี้วันแรกลงทะเบียนได้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ซึ่งในส่วนของจังหวัด Chanthaburi นั้นสามารถลงทะเบียนได้นะคะที่ที่ว่าการอำเภอทั้ง สิบ อำเภอหรือว่าธนาคารสาขาของ สาม ธนาคารที่ร่วมโครงการ ก็คือธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารธกสนะคะ โดยกรณีผู้ลงทะเบียนเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองก็สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาลงทะเบียนได้นะคะโดยทั้งนี้แบบฟอร์มการลงทะเบียนแล้วก็หนังสือมอบอำนาจก็สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของโครงการค่ะ และท่านใดที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยรอบใหม่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สามารถไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ในทุกวันศุกร์ค่ะ ตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ภาษาไทยเลยค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนกันไปจนถึง สิบเก้า ตุลาคมนะคะ วันนี้วันแรกก็เตรียมเอกสารใดๆไปให้พร้อมนะคะ ลงทะเบียนได้ที่ที่ว่าการอำเภอทั้ง สิบ อำเภอค่ะ หรือว่าจะที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารธกส.ก็ได้นะคะ เริ่มลงทะเบียนใหม่นะคะ ใครที่มีบัตรอยู่แล้วก็ต้องไปลงใหม่ ใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ แต่ว่า รายได้เข้าเกณฑ์เนี่ยก็ไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ